อุ้ย ไอ้ เดี๋ยว
เจ๊
เกี่ยวเต็ดแล้ว เอ๊วันนี้ฉันพามาเที่ยวทุ่งตลาดแต่ฉันไม่ได้มาคนเดียวนะฉันพาเพื่อนสาวฉันมากันเดมาดามเดียมาดามเดียนี่ เพิ่งลงเครื่องนี่
นี่ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าสวนสมเด็จ ทุ่งตลาดค่ะ
มันเป็นทุ่งตลาดเลยก่อนเราเคยมาตอนเด็กๆเลยนวดเด้อ
อ๋อใครไม่มานานแล้วไปอยู่ กรุงเทพนานใช่ไหม
มาอยู่2 วันดีกัน
โอ้ยแล้ว
เฮ้ยกูไปหาชายเถอะ
อ๋อจริงเหรอโอ้
ต้องชายกรุงเทพปุดใส่เว้นนุ่งเด้งกลางเป็นเถอะ
ล่อไม้อ่ะ
โล่ได้เลยเถอะแต่ว่าคือไม่ก่อยว่านมันกับบ้านเราเถอะ
บ้านเรามันล่อเข้มมันนะ
มัน
ดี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 นี่มานี่พอเข้ามาถึงพบส่วนพุทธภูมิ
โอ้นี่พระเลยนะ
พระเลยไหว้พระเถอะมั้งตา อาดไหว้เถอะมั้งพระต้ององค์กับเจ้านะทำบุญมั้งอย่าทำบุญกับคนใจนักเรียนเดี๋ยว
ไหนประติ350กัน โอ้นี่ก็จัดงานเหนือชิบเขนไอ้หลาวในนวด
ก็จัดทีนี้แล้วปีนี้20 วัน 20 คืนนะ
จัดเปรตไม่20 วัน 20 คืนใครมาซื้อนักเร่งแบบ
มาเดินกินแม่งโทษนี่ นี่ตรงนี้มีพิพิธภัณฑ์กันนุกลองงั้นไปเลยตานุ
โอ้พิพิธภัณฑ์เมืองนะ
มัน
แล้วก็มีอะไรอยู่ในตู้แก้วเลยอีนวด
เขามีข้องเตะเด็กข้องโบราณเลย
โอ้
ลาวประวัติความเป็นมาของนครเลย
อันนี้คือหนังชมเรื่องลีโก้เลยนะเรื่องลีโก้
ลาวเมืองลีโก
ตักสิ้นไหมลูกก็กลับไม่ตกลงตักสิ้นนั่นเธอ
ตักสิ้นนี้ไว้กับแต่ว่าถ้าว่าเล่ว่าเล่ตรงว่าไม่กลับกะเวตักสิ้นที่นครก่อน
มัน
เอ็นว่าเคยไปทำงานอยู่ใช่ไหม
ไอ้ มึงใหญ่บอกก็ตะกากูยกแม่กูไม่ใช่รู้นี่เธอกูมากับมึงงั้น
นี่รุ่นเนี้ยรุ่นลูกสาวเปาเวียงค่ะ
อย่าจะไปพูดแบบนั้นแม่กูไม่ใช่รู้เธอว่าแม่ท่ามเร็วว่าไปไหนฉันว่าไปอ่านหนังสือว่าสมุดเดียว
แม่เอ้ยนะโอ้สมุดนี่รุ่นนู้ไหมรุ่นเด็กพี่30ไหม
พี่โรงเย็นอินวดเด้อกูคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยกูเนี่ยกูเด็กเทคนิคมาชอบกูเลยนวด
โอ้เด็กเทคนิคนี่อยู่หลังตรงตลาดนี่นะ
คือตอนนั้นตอนเด็กสมัยเรียนเราเรียนอยู่ที่ในนวด
ใจยาว
ตอนนั้นเนี่ยกูนี่มันเลยกูโดดเรียนตอนนั้นวิชาพลา
บอกชื่อโรงเรียนก็เสียหายหมด
ไอ้เจ๊ไม่แล้วอาจารย์แร่อยู่อาจารย์ชอบเถอะเดี๋ยวฉันสารภาพตรงนี้เลย
ว่า
ก่อนสมัยตอนเรียนนั้นเราโดดเลยนวด
โดดมาเดากับเด็กเทคนิคเหรอ
เรา อีบ้ากูจะดมบ้ามึงเราเป็นยิ่งเป็นซ่าเป็นซ่าอย่าไปพูดแบบนั้นคือตอนนั้นคือพอเราโดดเซ็ตกันเราใส่ชุดพาราตัวหายในนวด
เล่น
ตัวไหนจะใส่กับจะเป็นมือมึงรุดถึงหน้าเลย
มันลุดบอเลยลุดบอเลยเดี๋ยวเวียนไปเลยโอ้นี่ถ้าว่ามาตรงตลาดนี่วิ่งซึ่งเหนื่อยมีสีค่ายข้องกันนะ
สีไข่ข้อง
นี่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นี่
โอ้ เห็นว่าตอนนี้มีกวางตัวเดียวเลยเว้ย
ไอเดียลาวเหลืองกันต่อเลยไม่ไปอันนี้รถ
มึงเหยียบเมฆยังเหรอ
ไม่กูไม่เข้าเกียร์ที่ เยอะหัวก่อนเดี๋ยวเยอะหัวก่อน เยอะหัวเร็ว
เฮ้ยรถมึงต้องเยอะหัวนะช่วยกันเออ
มันเอาเหรอนู่นสนามเด็กเล่นไปไหนหมดเร็วอ่ะหนู
ก็เก็บเขาปรับปรุงเลยเธอต่อไปเขาเป็นสนามคนใหญ่เล่นมั่งเลยเธอ
นี่ตรงนี้เขาขายของเดี๋ยวนู่น
ลูกเก็บญี่ปุ่นก็ยังเธอ
ถ้ามาถุงตลาดบ้านเรานี่วิ่งเหนื่อยเหนื่อยเดินเหนื่อยเหนื่อยแล้วต้องเหวมานี่แถวนี้ก็จะ
ไอ้นี่ส้มตำเลยนะเธอ
มีตั้งส้มตงส้มตำไก่ทอดมีเพนนี่แถวนี้นะเนี่ยได้นี่น้ำเบืองนะนี่เคี้ยวไม่ไก่โอ๊กนะน้ำเบืองนะ <laughs> แต่เดี๋ยวก็ตาม ไม่ชื่อน้ำเบืองเฉยๆ
โอ้ยแม่ค้านะลูกไข่ปิ้งเด้อ
ไม่ใช่นี่โดโรยากิ
โอ้ไอ้นี่ไปญี่ปุ่นเลยนะ
ญี่ปุ่นเลย
เบาโลจังเถอะ
นี่ทุ่งท่าว่ามาวันเสียงเด็กเทคนิคจะหมากเลยแถวนี้เดี๋ยว
โอ้บอกที่มิงซาตัวเถอะ มึงเหลือกันนะเดี๋ยวทองเสีย
เด็กเทคนิคได้นะ
เฮ้ยว่าตู้คือนวดตรงนี้ตู้คือ
ถูกไม่แพงแต่ว่าก็ไล่บาทอยู่นะ
เฮ้ยลูกไปนู่น
ระวังอีเดียกัน
ซัด
อ๋อเรา เข้าไปได้ไหมเคสนี้
เข้าได้ระวังซัด
เพื่อนเราเพนนะ บางวันนี่เดียวครับแถวนี้ต้องระวังนะมานอนหัวแดงหัวเขี้ยวอยู่กับยังนะ เล่นต่างประเทศ อ๋อนี่เขาทำแก๊งนะเป็นน่นเดียมเขาทำเป็นน่นลูกรังวัดแล้วนะ
ไม่ใช่ ไม่ใจนวดที่เขาปรับปรุง
อ่ะ
เลยเขาขับไปเพื่อน
อย่าไปเลยนะเดี๋ยวรอรัว นี่นั่นมันเหลี่ยมนะเขาทำเขาทำให้พังเถอะนะ นั่นเหลี่ยมเขาทำให้พังเด้อ เฮ้ยเหลือควัดร้อยนี่นั่นนี่ ลองควัดแน่นะ
บอกกูแต่เธอกูใส่โมเดล
โอ้ไม่เอ้ยไอ้
เดี๋ยวเลือดกูมากบ้างนี่
อะ
เลือดกูมาก
ไม่เอ้ยเลือดมา ปวดเปล่ายังก่อนเดี๋ยวไปเอาปวดเปล่าก่อน
ไอ้
ไม่เอ้ย ไอ้เล็ดใกล้เนียนมดตะบันนี้ เอาระวังดีเดียวเลยล่ะ ระวังเตาคือขับรถทีเนี้ยก็ต้องระวังแบบว่าเตามันข้ามถนนมั่ง
แล้วมันทำทางมาลายให้มาเลยอีนวด
มันมาดูเรื่องไม่
ปลากัดมาอีนวด
ปลากัดไรวัวตัววัวเต่าหน้าเข่งเรา
นี่ไม่รู้เลยผมเคยไปเจอปลามา
ใหญ่ดีนะคะปลาตรงนั้นนะ เดี๋ยวปวดเจ้าหน้าที่กลับบ้านคอยไปเก่งกับจ่านัดตัวเดี๋ยว
เก่งส้มนะ
นั่นแหละ กล้องไม่ต้องให้เล็ดแต่น้ำหมดเรานะคะให้เล็ดสถานที่มั่งก็เบื่อแล้วครับหมดเรา นี่ตรงนี้ก็พาน้องๆนู่นมาได้ พากิ๊กมาได้ไหมเดี๋ยวพากิ๊กมาได้
ไม่ได้เนี่ยมันเป็นทีโหลงค่ะ
โอ้เด็กโอ้เป็นทีหลงเราต้องไปอยู่แถวข้างผมไม้ผมไรแบบนั้นเลยนะ
มึงก็ต้องเล่กันว่ารังมดแดงไม้นวด
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเล็กก้นคือไปยบรังมดแดงได้เธอผันปื้อสะอาดขึ้นมาเร็ว
มันก็เต็ดเอาเลยนะ
ใจ
อ๋อนี่เดี๋ยวพามาเล่ตรงนี้
เดี๋ยวต้องเล่รังรถก้นนะคะ
ตรงนี้คือเราไม่เคยมาที่นะ
มึงมาทุนตลาดมาไม่ถึงที่เหรอนวด
ไม่เขาเปลี่ยนเพอ
คือถ้าตรงนู้นค่ายไม่ออกยามาตรงนี้
อันเลย นี่เขาย้ายมาไข่ของกันตรงนี้เร็วเหรอคะอ๋อนี่ตรงนี้ไว้ไข่อาหารปลานะอ๋อเขาจะมาไข่อาหารปลา
ไอ้นี่เป็นบวยปลาเลยนะ
อ๋อนี่พวกปล่อย อ๋อ นี่ก็ปล่อยเผื่อนมึงนี่เดียว
บ้า ปล่อยนกปล่อยปลา
อ๋อปล่อยนกปล่อยปลา อ๋อ ค่ะซึ่งอ๋อตรงนี้พี่ๆน้องๆก็มาค่ายน้ำค่ายไอตรงไอติ๋มกันนะ เวถ้าว่าพี่น้องมาตรงตลาดก็เวไหมอ่ะมาซื้ออาหารปลาตรงนี้นะ
ซึ่งไอ้อาหารปลามันกับเมคาจ่ายตังค์มา
ต้องจ่ายตังค์เขาเลยปองกี่บาทครับพี่ปองกี่บาทปองกี่ผ้า ตั้งกี่ผ้าตุ้งกี่ผ้า ซึ่งมาแค่เรือได้เดียว โอ้นี่เรานี่
จีบเรือ
ผ้าทำรายการท่องเที่ยวนี่นะ
เดี๋ยวไปท่องเที่ยวนะ
ช่องเช้าเช้าเทือนเยือนตุงตลาดวันนี้
รู้ลูกชิ้นกับย่างปลากินลูกชิ้นกันนะตรงนี้
ไม่คนนี่เล็กคนเดินเหนื่อยๆต้องกินลูกชิ้นนะพอลุงทุ่งกี่บาทเราพอลุง10 บาทนี่ถ้าใครมาช่วยซื้อพอลุงพี่บ่าวได้นะคะ ทุ่งตลาด นี่มาเก้เรือกันมาเก้เรือโกได้คะ เก้เรือนี่เจ้าตั้งแต่สมัยเราเจ้านู่นเดียอ๋อนี่ตรงนี้เขาไข่ได้ค่ะตรงนี้แล้วกลุ่มมัดตำเห็นนะคะ
เขาไข่นก
โอ้มันเด็ดมันลงโอ้มีไข่เหรอคะตรงนี้ไข่เหรอคะ โอ้ฮะโอ้เขาให้อาหารนี่ตากล้องลงไปที่ ตรงนี้ไอ้น้องๆไม้อาหารได้แม่โอ้ยน่ารักไว้เดียเรานะ
กวนโม่ทุกวันเลย
โอ้ตรงนี้เขามาให้อาหารกระต่ายให้อาหารอันก็เรียกนู่นเลยครับนู่ตาเภา
ไหนอ่ะ
ฮะ อ๋อแกปี ชูรังนู่เดีย
กูเลี้ยงหมาตู้ไม่ถึง
รู้จักแต่เล็กคูดนี่กู
ที่อยู่นั่นดูนะนี่ตัวนี้ตัว
อยู่หน้าขั้วไปได้นะ
สัตว์จะมึงกินเร็วนะ
กานี่พี่น้องนะกาเวกันมาได้ถุงตลาดวันนี้ช่องเช้าเช้าเตือนแต่ว่าเราจะเดินอยู่ไม่ได้นะคะเราต้องฝ่าเว้นเพราะถุงตลาดนี่ใหญ่มาก
โน้ต
ภาษากลางวันละคำกาเว้น
เว้นก็คือเถียว
ไปกันกาตากลองอยู่ตรงนี้ ก้าวลุยนะเดียนะ
มึงเล่ตัว
อยู่หน้าทำหน้าทำข้าวมกนะ
มึงมีนึกกล้องกินตลอดอีนวด
ฉันเหนื่อยค่ะฉันอีกิน
เด็กตั้งแต่เล็กจนถึงโตมึง
ใครยุ่นดีมันมึงล่ะ
กูนี้ไม่ได้เลยเถอะกูไปใช่เถอะ
โอ้ยบ้าเลยแต่ คนอ้วนก็น่ารักเหมือนนะคะอยากกินแต่เดียเร่งโม่ใช่เหรอ เดี๋ยวพาไปโคคุดซาน้ำไม่ใหญ่โตเลย
เทียนเขา
ได้จานนะพี่เบ้านะ ไอ้ฉันดักไล่สิคะ
มึงก็ไปตัวจริงเลย
เดี๋ยวเขาไว้ขับรถขึ้นมาไหมอะบุญนี้ไม่นะร่านะเราเข้าเกียร์ถอยหลังวะเดี๋ยว
นี่ไอ้นี่กลับ
เราเข้าเกียร์ เดี๋ยว เราว่าเราหัวลงวะเดี๋ยวนะหัวลงวะ โอ้ เดี๋ยว ได้ไหม
ว่าพรือละ
พาเดินแลสระน้ำก่อนเลย
อ๋อ มาถึงที เออ มึงจะได้หัวลงอยู่
จังเลยได้วะ
ระวังท่อเถอะ
ไอ้แม่เดีย เออ ร้อนจัง
เออ ใช่
หันตูได้แดดวะ มาเร็ว เออ ให้ร้อนเลยนะ
พอได้อุ่นนะ
โอ้ย
เออ นั่งก่อนนะเถอะ
ตามผัวทีเดียวสามคนเลยนะ กูว่ามันร้อนๆ นะ
<laughs> ไม่ใช่ร้อนหัวไหม้เถอะ
มาเที่ยวที่นี่ต้องมาแบบว่าตอนที่ร่มๆ สักนิดอะนะคะ โอ้ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นลานกว้างๆ ไม่มีอะไรเลย มีแต่น้ำกับแดด
มึงนี่เปลี่ยนมากเลยนะ ตั้งแต่มึงเรียนอนุบาล มึงเปลี่ยนมาถึงขนาดนี้หมด
อย่างแรกที่เปลี่ยนเลยคือรูปร่างกู อุ้ย ไอ้ เดี๋ยวอะ เกี่ยวเต็ดแล้ว มันเกี่ยวเต็ดเพื่อนแล้ว เดี๋ยว ไม่รวยร้อยเตียน มันหน้ามาป่วยเลย
คือหนังมึงยังมีความรู้สึกเลย
นั่นเลย มันยัง ตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนโยนไง เดีย เฮ้ เขาทำโครงการใหม่ตอนเนี้ย นี่โครงการใหม่เลยตอนนี้นี่
เขาทำได้อะ
นี่ต้องเลย นี่เป็นคอนโด
คอนโด
มึงจอง มึงจองทางหลังมา
ฟรี <laughs> มึงฟรีดาวน์เหรอ
ฮะ
ไอ้นี่นอนทดลองนอนได้ไหมอะ
มึงเลือกแลก่อน แต่ว่าอยู่กองไหนนี่นะ มาเที่ยวทุ่งท่าลาดมีทั้งน้ำ มีทั้งป่า ได้ปะเนี่ย ชมสัตว์ ชมอะไรปะเนี่ย เออ แต่
ชมสัตว์เหรอ ไม่ต้องมาถึงนี่ก็ได้หนวด
นั่งแลจกเอาที่บ้าน เออ ซึ่งเราจะทำอะไรกันต่อนี่ต่อเดียวกัน
กูรู้แล้ว มาทั้งทีมึงอย่าเสียเที่ยวอีหนวด
ไซอะ
กองสีนู่น
กองสีเหรอ
เออ มึงเดินกองสีตามมึงหลังนึง แต่มึงทำเบาๆ เมียมันอยู่กันเถอะ
เออ
เออ ตกลงไปมากองสี
ไปกองสี ไปกองสี ไปกองสีก่อน มาเร็ว ไม่ไหวแล้ว พาเดียไปก่อน กองสีก่อน